เออของวาดของวาด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
สุขุสุขคนมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวบาสครับ มื้อนี้มา เรียนหัวแต่แล้วครับพี่น้อง
เรียนหมอลำก่อนครับ
เรียนหมอลำกวนครับครู่ก็เลยให้ กวนลำมากวนหนึ่งครับเป็นกวนลำทางสันครับกวนลำไหวคู่ครับก็เลยสิมาหัด หัดหยังหัด
หัดลำกระเป๋าแค้นให้กัน
หัด งานครับ ว่าท่านเปลี่ยนอยู่ครับพี่น้อง
หมอแค้นก็บ่เป็นคือกัน
<laughs> เอาครับ <coughs> เอาครับมาที่นี่เฮาก็สิมา เรียนว่า อิหยังนี่มันมาในนิบิต
โอละเนาะ
โอ้โหแล้วเนาะ
เอาฮอนโอบ่คือว่าท่อนโอ
เออเอาท่อนโอนี่แหละก็ไปเทละท่อนซะ
โอ้ละนอ
เอาไปสู่ โอ้แล้วเนาะเนาะ <laughs> โอ้ยบิดขี้
โอ้ละนอ
โอ้แล้วเนาะ
ละสาธุสาธุ
โอละเนาะ
โอ้แล้วเนาะเนาะ
สาธุพุทธรัตนังธัมม
สอน
นอน
ละสาธุสาธุ
ละสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
อีกทั้งแก้ว
อีกตั้งแก้วสามประการให้มาปกมาบังให้มากังมาเลื่อม
งามลำไหว
ยามลำไว้ โอ้ยหนอ
นวลเอ้ย
บ่ได้ปะ
ได้บ่เป็นได้บ่
มันอีต่อกันเลยอืมยามลำไหวโอ้ยละนอละนวลเอ้ย
เดี๋ยวเราต้องฝึกตัว เราติดเป็นสอบนี่แหละ เอาไหมไหม
เอาไหมไหมไหม โอ้ละนอง ละสาธุสาธุสาธุ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง อีกทั้งแก้วสามประการ ให้มาปกมาบังให้มากังมาเรื่อง ยามลำไว้
โอ้ละนอ
โอ้ยนอง เออ เออ เอาไหมไหมไหม
เอา
เดี๋ยวไม่
พร้อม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 ที่ได้ ย่ำย่ำอันนี้เรา จะเล่นจะเล่นไปนำ
เออไปเรียนไปเรียนไปนั่งกันเลย
เกินเกินไปนำเลยบ่
แม่น โอ้ละวัน ละสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง อีกทั้งแก้วสามประการให้มาปลูกมาบังให้มากังมาเลื่อม ยามลำไว้
โอ้
โอ้นอน
ละนอนนวลเอ้ย
อนวลเอ่ย โอ้ เอาอีกเอาอีก ละแม่นว่าน้อนายสาธุเด้อข้าก็ย่อมือน้อมถนอมก่อนกล้วยกายย่อมือไว้คุณครูผู้สอนสั่งอย่าได้ผิดขั้นคัง
โอยลำ
<laughs> โอ้ไปต่อมาแล้วพี่น้อง
ทุกสิ่งกำยามโมโอละน้อให้คนฟังพ่อพ่อนางลงลงแจ
อย่าได้ผิด ขั้นพลาดพังย่ำขาขาโอลำ
ยามแสดงบท
ย่ำขาโอลำ
เสียงคำประชันว่า
ทุกจริงกำยามโอโอละเนาะ
อ่านี่มันจะเป็นติดป้ายหน่อย
ทุกสิ่ง
นั่น
มันจะเป็นแท่งเสียงหน่อยทุกสิ่งกำย่ำอูอูอูหยังก็ว่าหันไหมว่าแค่
กำ โอโอละ
โอ
ว่าไหม
น้อ
โอโอละเนาะ
เออ เออมันจะเป็น
มันดิติดมันไปยังไงวะ
แม่น
ทุกสิ่งกำยามโมโอละน้อให้คนฟังพ่อพ่อนางลงลงแจ
ทุกสิ่งกำยาม
ยามแสดงเดีย
ยาม ทุกสิ่งกำ
เรื่องเถียงคำประชันว่า
ยามอูอูละนอ
บ่แค้นแค้นมันไปยังไง
ทุกสิ่งกำยามอูอูละนอบ่
เอ็นจันแตนแต่แรนแต่แรนเตวเดเรนเตนเตวเรนแต่
เออมันนี่เป็นประมาณ
เนี่ยก็
แรนเตว
อันนี้ไหม ทุกสิ่งกำไหม
แต่แรน มีกันฟัง
ดาวดาวดาวเดี๋ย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 ว
เดนเตวเดน เตนเตนเตนเตเรนเตวเรนเตวเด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 เรนแต่แรนเตว
มันต้องมา
ทุกสิ่งกำยามโมโอละน้อให้คนฟังฟัง
จังไดวะ
ให้คนฟังพ่อพ่อนั่งลงลงแจ
ทุกสิ่งกำยามอูอูละนอ <laughs> คือยังกัน
แตนแต่แรนแต่แรนแตว
ยังก่อน
อันเราว่า
แรนแตวเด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 แรนแต่แรนแตว
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เรียนหัวแต่แล้วก็บ่มีหยังหลายครับ ช่วงนี้บ่ค่อยลงคลิป เพราะว่า เป็น หยังก็เปิดเรียนใหม่ๆ โอ้อย่ากายกล้องเด้พี่น้อง เรียนใหม่ๆก็เปิดเรียนว่าแต่ได้สามมื้อบ่สี่มื้อ
แม่น
ก็เลยยากยาก เรียนยากหลายอย่างหลายแนวครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปลง มีมื้อนี้แหละครับ อารมณ์ดีจังหน่อย <laughs> ว่าง ครับผมบ่มีหยังหลายครับ ถ้ามัก ก็กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวบาสกับบ่าวบีด นำในเด้อครับ ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับฮักทุกคนเด้อครับ